ยี่สิบเก้า ปี มีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
คือมีคนคุย สอง คนค่ะคุณหมอ คนแรกเนี่ยเป็นหนุ่มอายุ
ค่ะ
ยี่สิบแปด หน้าตาดี เซ็กซ์ดี
อื
กับอีกคนอายุห้าสิบสี่
อ ๆ ๆ
แต่มีฐานะชายอายุ
อืม
ห้าสิบสี่ เนี่ยมีป้องกันบ้าง แต่กับคน ยี่สิบแปด เนี่ยไม่ป้องกันนะคะ จนที่สุดก็ตัดสินใจคบกับชายวัย
อืม
ห้าสิบสี่ ได้ สอง อาทิตย์ ก็รู้ตัวว่าท้องค่ะ ดิฉันเนี่ยมั่นใจว่าเป็นลูกของคนที่อายุ ยี่สิบแปด แล้วสามีวัย ห้าสิบสี่ ก็เข้าใจว่าเป็นลูกเขา จนปัจจุบันเนี่ยลูกได้ สอง ขวบแล้ว ชีวิตก็มีความสุขกิจการรุ่งเรืองดี แต่พอกลับไปคิดถึงเรื่องนี้เนี่ย
อื ม ๆ ๆ ๆ
เรื่องที่มันเป็นความลับเนี่ย ดิฉันควรทำยังไงดีคะคุณหมอ
คือเหมือนมันก็มีเป็นปมในใจอะเนาะ เอางี้ คือถ้า
อืม
worst ที่ อย่างแบบสถานการณ์ที่แบบแย่เลยเนาะ อะ สุด สุดท้าย ม อย่างละครเราก็มีนึกออกไหม
<chuckles> ค่ะ
คือหมายถึงว่า เออ เห็นตัวอย่างละครต่าง ๆ ซึ่งบางทีละครก็สร้างจากชีวิตจริงถูกไหมคะ หมายถึงว่า โอเค เนี่ยเหมือนแบบ เออ ไม่ ก็เข้าใจว่าเป็นลูก สุดท้ายพอบางทีเนี่ยอนาคตอะ
อืม
มันเกิดเหตุการณ์ โอเค ทุกอย่างตอนนี้มันดี มันไม่มีอะไร เพราะว่าอนาคตมันเกิดเหตุการณ์ต่าง
ค่ะ ๆ
ๆ อย่างเช่น ลูกป่วย
อา
ต้องให้เลือด อะ ต้องเอาเลือดพ่อแม่กลายเป็น อ้าว เช็กกรุ๊ปเลือดแล้วบังเอิญมันเป็นอะไรที่แบบไม่ตรงกัน
ไม่ตรงเออ
อย่างเงี้ย เกิดอะไรอย่างงี้ขึ้นมา หรือว่า อ่า อย่างพ่อแบบ เออ สมมุติพ่อต้องให้เลือด หรืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของกรุ๊ปเลือดอะ ส่วนใหญ่จะ มันจะมาแบบ จะมา เอ๊ะ กันตรงเรื่องกรุ๊ปเลือดก่อนเนาะอา
ค่ะ
ซึ่งบางทีมันแบบว่า
ๆ
เอ่อ กรุ๊ปแบบพ่อโอ พ่อ พ่อโอ แม่โอ ลูกไป เอ บี ไปอะไรอย่างงี้ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเรื่องของความกรุ๊ปเลือดที่แบบว่า
<chuckles> ค่ะ
เออ มัน
อือๆ
มันจะพิสูจน์ได้ว่า
ๆ ๆ
ถ้าพ่อ มันบางทีแบบ เอาง่าย ๆ พิสูจน์ง่าย ๆ คือหมายถึงว่า พ่อแม่เป็นยังไง ลูกมีโอกาสที่จะเป็นยัง อะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดลูกอะเป็นกรุ๊ปเลือดที่
ค่ะ
ที่แบบ เออ มันไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็ต้องสงสัยแล้วว่าเป็นลูกใคร ถูกไหม
อื
ซึ่งในอนาคตเรา อย่างที่บอกเราไม่รู้ว่ามันจะมีสถานการณ์อย่างนั้นหรือเปล่า
มๆ
แล้วถ้าเกิดขึ้นมาจริง ความลับมันไม่มีในโลก เอางี้แล้วกันหมายถึงว่าความลับมันไม่มีในโลกเนาะ
ค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ณ จุดนั้น สถานการณ์นั้น อะ มันเกิดขึ้นมาเนี่ย สุดท้ายเนี่ยการที่จะแบบตรวจแน่ ๆ เลยว่ามันเป็น
อา
ดี เอ็น เอ เอ่อ ว่าเป็นลูกเขาไหม อย่างเงี้ยค่ะ ลูกผู้ชายคนไหน อย่างเงี้ย อา หรือหรือว่าลูกคนนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
ก็คือการตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยบอกชัดแน่นอนว่า
อืม
เป็นพ่อของลูกหรือเปล่า ลูกคนนี้ใช่ลูกเขาหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
อา อันเนี้ยคือถามว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ มันออกมาแล้วว่าใช่ มันก็คือจบถูกไหม เออ หรือว่าถ้าเกิดว่าออกมาว่าไม่ใช่
ค่ะ
อา มันก็ เราก็ไม่รู้อะ ก็คือถ้า ถ้าสมมุติว่า เอ่อ สามีที่อยู่ด้วยปัจจุบันเขาคิดว่า
อือ ๆ
เขารับได้ เขารักเด็กคนนี้ เขาโอเคมันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันบวกเนาะ
ค่ะ
ก็คือโอเค อะนั้นไป
อืม
แต่ถ้าสมมุติเขารับไม่ได้ ไม่ใช่ลูกเขา แล้วเกิดมีปัญหา เออ เลิก หรืออะไรอย่างเงี้ย อะ มันก็เป็นสถานการณ์ทางลบ ซึ่งถามว่าเราก็ เราหมายถึงว่าในฐานะคุณผู้หญิงอะค่ะ คุณแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้อง ก็ต้องรับให้ได้ว่ามันจะเกิดแบบ แบบไหนเนาะอา
อือ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากรอให้มันโต
ๆ ๆ ๆ
หมายถึงว่าแบบ แบบมีสถานการณ์แบบนั้น เราก็อาจจะหาโอกาสพูดไหม อาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถามว่ามันก็
อืม
มันก็เสี่ยงเหมือนกันว่า เออ ถ้าพูดไปแล้วอะ แล้วสมมุติไปตรวจปุ๊บ แล้ว เออ เป็นลูกเขาทุกอย่างคือดีหมด อะจบใช่ไหมคะอา
ค่ะค่ะ
หรือว่าเขาอาจจะแบบ เออ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งถามว่าก่อนที่จะแต่งงานอะ บางทีมัน เรา เราสามารถที่จะคบใคร อะไรอย่างงี้ได้อยู่แล้ว อันนี้มันไม่ผิดอะเนาะ
อือ
เออ แต่ว่าถ้าแบบเราคบเราแต่งงานแล้วอะ
ๆ ๆ ๆ ๆ
เราก็ไม่ได้ไปมียุ่งอะไรกับเขาระหว่างที่เราแต่งงานถูกไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นบังเอิญตั้งครรภ์มาก่อนอะไร อะ ก็ว่ากันไปถูกไหมคะ อา
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้น หรือถ้าเกิด worst ถ้าเกิดในสถานการณ์ที่แย่ก็คือ เออ แล้วถ้าเกิดบอกไปแล้วเขาไม่โอเค ทุกอย่างคือก็ ก็คือครอบครัวก็จบ อืม อันนี้ก็คือเป็นในทางที่มันแบบไม่ดีอะ
อืม
เออ ทางที่แย่ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อา ประมาณนั้น ก็อาจจะต้องลอง
ค่ะ
ของว่าชั่งใจดูแล้วกันว่า
อืม
ยังไง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราคิดว่าตอนนี้มันยังโอเค
ค่ะ
ถ้าอนาคต มีปัญหาก็ค่อยว่ากัน ก็ได้ มันก็เป็นสิทธิ์ของเราแหละอะ
อืม ๆก็ได้
มันเป็นสิทธิ์ของเรา
ค่ะ ๆ
เออ หรือถ้าเรารู้สึกว่า ไม่งั้นเราจะอยู่กับความรู้สึกแบบ ความรู้สึกผิด ความรู้สึกแบบมีอะไรในใจตลอด เราอยากจะเคลียร์ แล้วเราก็ยอมรับได้ว่า ถ้าเคลียร์ตอนเนี้ย ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงเราก็รับได้ อันนี้ก็ก็สามารถที่จะพูดได้นะคะ
อืม
มันอาจจะเป็น เอ่อ ผลออกมาในดีก็ได้ หรือผลออกมาไม่ดีก็ได้
ค่ะ
เราก็ต้องรับให้ได้แล้วกัน ประมาณอย่างนั้นน่ะค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร